การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ท่องเที่ยววิถีไทยสไตล์ลึกซึ้ง สนับสนุนโดย Ford Focus แรงแซงทุกคำท้า สนับสนุนโดย ฟิล์มกรองแสงลามิน่า พี ที Magnetron น้ำมันเครื่องสูตรอัปเกรด ในขับซ่า สามสิบสี่ วันนี้จะพาคุณไปทดสอบเจ้า All New Nissan Note ซึ่งเต็มไปด้วยระบบความปลอดภัยที่เหนือกว่ารถในระดับเดียวกัน สมรรถนะและการขับขี่จะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามได้ห้ามพลาดนะครับ
สวัสดีครับ ผมมิตรสุรมิตรครับ
ครับ ผมภาคภูมิวรรณแสงครับ
และในวันนี้เราได้มาร่วมทริปกิจกรรมนะครับ กับ Nissan ประเทศไทยในการทดสอบ Nissan Note ใหม่ครับ
ครับ
ถือเป็นรถรุ่นหนึ่งนะครับ ที่กำลังได้รับความสนใจเหตุผลก็เพราะว่ารถในกลุ่มของ B segment
ครับ
กลุ่ม City Car หรือว่า Eco Car เนี่ย
อืม
ครบรอบในการปรับเปลี่ยนรุ่นพอดีนะ
ใช่
ครบเงื่อนไข ห้า ปีที่ผ่านมาแล้วก็ได้อายุในการเข้าสู่เงื่อนไขใหม่ของ
ครับ
Eco Car Phase สองครับ
ครับ
สำหรับ Nissan Note เองถือเป็นโฉมที่บางคนบอกว่าไล่รุ่นยากนะ มันคือมาแทนที่เจ้า
ใช่
Nissan อเมร่าเดิมหรือเปล่าเพราะเห็นเป็นรูปทรงฮัชแบ็ก
ใช่ อืม ครับ
หรือว่ามาแทนมาร์ชที่เป็นฮัชแบ็กเดิมเพราะว่าอเมร่าเป็นซีดาน
อืม ใช่
แต่จริงๆแล้ว Nissan Note ถือเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งภายในค่าย Nissan นะครับ
ครับ
ไม่ได้มาเป็นมาร์ชใหม่
แทนใคร
ไม่ได้มาแทนใคร
ใช่ ครับ
แล้วก็โฉมที่เข้ามาในประเทศไทยนับเป็น generation ที่สองแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยบนพื้นฐานของตัวรถเอง
ครับ
การนำเข้ามาในประเทศไทยก็เอาโฉมล่าสุดที่เพิ่งมีการเปิดตัวในญี่ปุ่นมา
ครับ แต่ว่ารายละเอียดส่วนอื่นก็อาจจะยังไม่เหมือนกันสักเท่าไหร่นะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นมาดูรายละเอียดกันครับ ภายใน Nissan Note คันนี้ว่ามีอุปกรณ์และก็ไฮไลท์ของการดีไซน์ในแต่ละจุดที่ตรงส่วนไหนบ้างครับ
ครับ
All New Nissan Note รถ Compact Hatchback ห้า ประตู มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซีซี มีพละกำลัง เจ็ดสิบเก้า แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยหก นิวตันเมตร ที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาที All New Nissan Note โดดเด่นด้วยดีไซน์เส้นสายภายนอก ที่ให้ความรู้สึกปราดเปรียว กระจังหน้า V-Motion ดูสปอร์ตรับกับไฟโปรเจคเตอร์พร้อม แอล อี ดี ที่ให้ความโดดเด่นในทุกมุมมอง ห้องโดยสารถูกออกแบบให้กว้างขวางและสะดวกสบาย พวงมาลัย D-Shape Style Sport พร้อมปุ่มควบคุม Multifunction ครบครันด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย ด้วยกล้องอัจฉริยะมองภาพรอบทิศทาง ระบบช่วยเตือนก่อนการชนด้านหน้าอัจฉริยะ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกช่องทาง
ถ้ากลับมาแยกดูในแต่ละจุดที่เป็นไฮไลท์ของดีไซน์
อืม
Nissan Note เป็นไงบ้างฮะ
ครับ ด้านหน้าเนี่ย กระจังหน้า V-shape นะครับ แล้วก็ทรงของโคมไฟหน้า แล้วให้ไฟแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดเลย
ครับ
ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่น่าสนใจในรถระดับนี้ ผู้บริโภคก็น่าจะพอใจนะครับ
ฝั่งของผมการดีไซน์ด้วยรถรูปทรงที่หลังคา body ตอนที่เป็น concept car เขาบอกว่าเป็นพื้นฐาน
อืม
concept ที่จะผสมผสานระหว่างรถ kei car กับรูปทรง body ที่เป็น minivan
อืม
กลายเป็นรถแบบ B segment ที่มีพื้นที่กว้าง เกือบจะเป็นรถ minivan ได้แต่ความจริงก็เป็นรถแบบฮัชแบ็กที่มี
ครับ
ห้า ประตูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้ารถที่สั้นแล้วก็มุมมองหลังคาที่โปร่งเนี่ยทางด้านหน้าดูแล้ว
อืม
รู้สึกว่าเป็นรถที่ทุกคนขับได้ง่ายฮะส่วนของรถแล้วก็ดีไซน์ที่ใส่ไฟให้เป็นรูปแบบของ Daytime รวมถึงรายละเอียดการให้อุปกรณ์ชุด
อืม
fog lamp ไฟท้ายแอล
ครับ
อี ดี ทั้งหมด นี่ก็ทำให้ตัวรถดูมีเสน่ห์และก็ดูทันสมัยเพิ่มมากขึ้นนะฮะ
อืม ใช่
ซึ่งถ้าเกิดมาดูต่อทางด้านข้างถึงท้ายแล้วฮะ
อืม มุมมองด้านข้างนะครับ จะรู้สึกว่าตัวรถได้โปร่ง เนื่องจากบานกระจกค่อนข้างใหญ่ แล้วก็การที่เอากระจกมองข้างเนี่ยไว้ที่ข้างตัวถัง ก็มุมมองด้านหน้าเนี่ยก็จะมีช่องกระจกสามเหลี่ยม ก็จะช่วยเพิ่มมุมมองทัศนวิสัยของผู้ขับขี่ได้มากขึ้นอีกนิดนึง
ก็เรียกว่าพื้นที่ตรงช่องระหว่างตัวกระจกบังลมหน้า
ครับ อืม
Pillar A เนี่ย
อืม
โปร่งมากขึ้น
ครับ
ส่วนของแนวฝาท้ายก็มีมุมโค้งที่ดีไซน์เอาเส้นหลายๆส่วนจากมีอารมณ์คล้ายๆจุ๊กเหมือนกันนะสำหรับบานท้าย
อ๋อ เพราะว่ามุมด้านท้ายเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นรถสไตล์เนี้ยมักจะ
ตัดแบนเลย
ตัดแบนเลย แต่เนี้ยมีความโค้งออกมา แล้วก็มีเอว มีเส้นสายที่ช่วยทำให้รถมันดูมุมด้านท้ายเนี่ยดูมีเสน่ห์มากขึ้น
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะไฟท้าย
อือฮึ
ที่ไม่ได้เรียบง่ายแบบรถมินิแวนทั่วไปนะครับ ก็เวลาขับตามก็มันก็น่ารักดี
ส่วนของบานท้ายครับก็เปิดขึ้นมาเรื่องของระยะความสูงของแนวบาน
อืม
ก็เรียกว่าเป็นคุณสุภาพสตรีพอ
สบายสบาย
ใช่ครับถ้าเกิดผู้ชายก็ถ้าสูงเกินผมประมาณร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ครับ
ร้อยเจ็ดสิบแปดนี่ก็เรียกว่า
อืม ก็
หัวถูพอดีฮะ
อ่า แต่ว่าพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ยนะครับ มีความยาวค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับ แล้วก็พื้นค่อนข้างต่ำ ก็ถือว่าอเนกประสงค์นะ เก็บของได้เยอะเพราะหลายๆคันใน
ใช่
segment นี้เนี่ย ระยะช่วงความยาวเนี่ยจะน้อยกว่านี้
ครับ
ตรงนี้ก็ถือว่าเก็บของได้สะใจ
อืมถึงแม้ว่าแผ่นปิดตรงนี้นะครับจะบางไปนิดนึงแต่ว่าเปรียบเทียบแล้วก็บุได้ดีแล้วก็ชุดเบาะสามารถที่จะแยกพับนะครับปรับแบบหกสิบสี่สิบ
ครับ ครับ หกสิบสี่สิบได้
ได้แต่ว่าเป็นรูปแบบการพับก้อน
ครับ
นูนขึ้นมาไม่ได้
ไม่ได้เรียบ
ปรับทรงลงเรียบนะครับ
ครับ
นั้นก็ถือว่าปรับพื้นที่ใช้สอยให้อเนกประสงค์เพิ่มมากขึ้นในรูปทรงรถที่เป็นแฮชแบ็กแบบนี้ได้โอเคนะฮะ
อืม ครับ ครับ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงมีความห่วงใยราษฎรที่ประสบปัญหาความเสื่อมโทรมของพื้นที่ทำกิน เนื่องจากทรัพยากรธรรมชาติถูกทำลาย และทำให้ผลผลิตด้านการเกษตรและประมงลดลง จึงมีพระราชดำริที่จะจัดตั้งศูนย์ศึกษาเกี่ยวกับการพัฒนาในเขตที่ดินชายทะเล จังหวัดจันทบุรี เพื่อแนะนำให้ประชาชนได้มีความรู้ และเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติด้านต่างๆ ในอดีตบริเวณนี้เคยมีทรัพยากรธรรมชาติที่เสื่อมโทรม เนื่องจากป่าชายเลนถูกทำลาย ทำให้น้ำทะเลหนุนจนดินเค็ม ไม่สามารถเพาะปลูกได้ ทำให้ชาวบ้านต้องรุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ป่า แต่ด้วยพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พื้นที่แห่งนี้จึงได้รับการชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต ศูนย์การเรียนรู้ และแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ
สำหรับการทำงานศูนย์เราเราเน้นเรื่องการอนุรักษ์เพื่อการพัฒนานะครับจากยอดเขาสู่ท้องทะเลนะ ซึ่งเราจะมีแม่งานหลักคือส่วนของกรมประมงเป็นแม่งานหลักและมีหน่วยงานอื่นที่ทำงานร่วมในโครงการตรงนี้ประมาณสามสิบสองหน่วยงานนะ เราสำเร็จก็ขยายผลสู่เกษตรกรในโครงการและนอกโครงการอีกทีหนึ่งนะอย่างเช่นงานที่เราทำได้คือการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งรอบอ่าวคุ้งกระเบนนะฮะมีการเพาะพันธุ์ปลาเก๋าเพาะพันธุ์ปลาการ์ตูนเพาะพันธุ์ม้าน้ำ ส่วนใหญ่คือจะปล่อยนะปล่อยแจกจ่ายแล้วก็จำหน่ายกับเกษตรกรนำไปเลี้ยงต่ออีกทีหนึ่งอันนี้คืองานเรื่องการพัฒนานะครับ อีกด้านคืองานเพื่อการอนุรักษ์คือพื้นที่ป่าชายเลนนะฮะก็จะมีสระเป็นเป็นบอร์ดวอล์กเข้าไปพื้นที่ป่าชายเลนอีกทีหนึ่งนะเป็นสะพานเส้นทางประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม เมตร ตอนนี้เปิดชมฟรีเหมือนกันตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับแล้วก็อีกจุดคือส่วนของสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติหกรอบพระชนมพรรษาก็เป็นอุโมงค์ปลาขนาดอาจจะไม่ใหญ่โตนักนะฮะอันนี้เปิดชมฟรีอีกเหมือนกันตั้งแต่แปดโมงครึ่งเช้าถึงสี่โมงครึ่งเย็นนะครับอีกจุดที่น่าสนใจคือบริเวณปากอ่าวคุ้งกระเบนนะฮะ หน่วยสาธิตการเลี้ยงสัตว์น้ำบริเวณอ่าวคุ้งกระเบน มีกิจกรรมให้ทำเยอะเหมือนกันอย่างเช่น กิจกรรมทำ อีแปะหรือว่าเป็นการหยอดปูนซีเมนต์ใส่เชือกเอาไว้นั่นเองไปแขวนที่คลองน้ำทิ้งเพื่อเป็นแผ่นปูนที่ดักจับหอยนางรม แล้วก็เรื่องของซังเชือก เป็นการคลี่ผมเชือกออกเป็นฝอยเล็กๆผูกในปะการังเทียมต่ออีกทีหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นการสร้างบ้านให้ปลานะครับกิจกรรมตรงนี้นะเราเน้นเรื่องการใช้ธรรมชาติบำบัดธรรมชาตินะครับทำสิ่งที่ยากให้มันง่ายนะฮะโดยยึดหลักโครงสร้างของสภาพพื้นที่ดั้งเดิมเอาไว้ด้วยนะครับ ก็เป็นศาสตร์ของพระราชาที่ถือว่า เรามองคิดว่าหลายท่านคงจะ เป็นเรื่องยุ่งยากหรือเปล่าว่านี่คือธรรมชาติที่เขาสอนให้รู้อยู่แล้วว่าทำกันง่ายๆเลยนะครับ
ขับซ่าสามสิบสี่ ขับซ่าสามสิบสี่ เอ ซี Delco ผลิตภัณฑ์รถยนต์ที่ทั่วโลกให้การยอมรับกว่า หนึ่งร้อย ประเทศ สนับสนุนโดยรถยนต์ เอ็ม จี ห้า ผ้าเบรก Bendix มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก
สำหรับภายในห้องโดยสาร
ก็ มันมีความรู้สึกผสานระหว่างความเก่ากับความใหม่
ฮะ
นะครับ คืออย่างแผงคอนโซลเนี่ยการจัดวางเนี่ยดูเหมือนรถสัก สี่ห้าปีที่แล้ว
ครับ คือจะบอกว่าตัวช่องแอร์กับแผงมือเปิดอะไรมันคุ้นเคยอยู่ในมาร์ชอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
แต่ว่าพอมาเจอพวงมาลัยที่แบบโหทรงสปอร์ตเลยเนี่ย เป็น D shape ตูดตัด feeling แบบว่า รถซิ่งหน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าพอมาเจอโดยรวมมันก็เลยดู
อือฮึ อืม
ไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่
ครับ
ครับ
ในส่วนของรุ่นนะครับที่เป็นรุ่นท็อปอย่างที่เรานำมาทดสอบกัน
ครับ อืม
คันนี้ก็ได้ระบบชุดแอร์เป็นดิจิตอลนะครับ
ดิจิตอลครับ
แบบไม่ได้คุมแยกโซน Dual Zone นะครับ
ครับ
แล้วก็ชุดหน้าจอเป็นแบบสัมผัส touch screen นะครับ
ครับ
สามารถเชื่อมต่อใช้ฟังก์ชันอารองรับ การโทรศัพท์แบบไร้สายเป็นบลูทูธได้
ครับเป็นบลูทูธได้
รวมถึงเล่นเพลงผ่านบลูทูธได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ควบคุมที่ชุดพวงมาลัย
อืม
เจ้าตำแหน่งของพวงมาลัยก็สามารถที่จะปรับ ขึ้นลงได้ครับแต่ไม่สามารถยืดหดได้
ครับ ยึด ครับ
นะแต่ว่าชุดเบาะเนี่ยสามารถที่จะปรับสูงต่ำได้
ปรับสูงต่ำได้ ก็ถือว่าก็ช่วยชดเชยได้นะ
ครับ ซึ่ง การปรับใช้งานนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ให้ทางด้านหน้า ผมรู้สึกว่าการยกเบาะขึ้นสูงได้ในรูปทรงตัวรถที่มีเนื้อที่เหนือศีรษะอยู่เยอะๆแบบนี้ทำให้เวลานั่งขับแล้ว ได้มุมมองที่สูงแล้วก็ดูโปร่งดีครับ
ครับ
แต่นอกเหนือจากดีไซน์ทั้งหมดเลยสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาชัดก็คือเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์เพื่อความปลอดภัยครับ
ครับ อืม
ฝั่งขวามือผมนี่มีอุปกรณ์มาครบครับ
ครับ
นอกจากชุดสวิตช์เดิมที่เป็น ยกเลิกหรือว่าเปิดปิดระบบ Auto Start Stop เครื่องยนต์นะครับ ก็ยังมีระบบเตือนการชนทางด้านหน้า
ครับ
มีระบบ Lane Keeping Aid นะครับควบคุมตัวรถนะครับ
อืม
เสียงเตือนเวลาที่ออกนอกช่องทาง
ครับ
แล้วก็รวมถึงระบบที่จะเปิดปิดระบบช่วยการทรงตัวครับ
อืม
นั้นก็ ในตำแหน่งดีไซน์ที่อยู่ทางด้านหน้าแล้วจะเห็นพิเศษขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ก็คือ
กระจก
จอ สามร้อยหกสิบ องศาที่อยู่บนกระจกมองหลัง
ใช่ครับ ที่กระจกมองหลังเนี่ยนอกจากเป็นระบบตัดแสงออโต้แล้วนะครับ
ครับ ครับ
เวลาที่เลื่อนตำแหน่งเกียร์ครับ เข้าเกียร์ถอยหลัง
อืม
ก็จะแสดงภาพนะครับแยกเป็น
ครับ
สอง วิวด้วยกันก็คือ
ครับ
วิวของภาพรอบตัวรถที่เกิดจาก
ครับคือเป็นมองมาจากด้านบนเป็น Bird Eye View ลงมา ครับ
กับอีกอันหนึ่งก็คือภาพที่ส่องเฉพาะทางด้านหลังเลย
ครับ
ซึ่งก็จะมีเส้นปะ นะครับ เป็นการนำทิศทาง
อืม ครับ
ตามการหักเลี้ยว
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นการให้ฟังก์ชันอุปกรณ์การใช้งานที่สมบูรณ์นะในรถระดับนี้เสียดายขนาดเล็กไปนิด
อืม มันเล็กไปนิดนึงถ้ามันย้ายมาอยู่ตรงจอมันจะ
นะ
แจ่มมาก
แล้วจอชัดไปนี้อีกหน่อยนะ
อืม
ไปดูด้านหลังต่อครับ
เอาละงงเนี่ย ยังไงฮะ
โอ้โห นี่
สิ่งแรกเนี่ยที่รู้สึกได้ก็คือบานประตูที่เปิดได้กว้าง
ครับ
แล้วช่วง ช่องประตูเนี่ยก้าวขึ้นลงง่ายมาก
ความสูงแล้วก็แนวหลังคาที่ทางด้านหลังเกือบจะตรงเนี่ยนะครับ
ครับ อ๋อ
กับบานที่เปิดออกไป แปดสิบห้า องศาเกือบจะตั้งฉากเลยนะครับ
ครับ ครับ
ทำให้ผมไม่รู้สึกว่ากำลังอยู่ในรถที่
รถเล็ก
ที่เป็นไซส์ B segment
โอ้แล้วแถมกระจกบานข้างเนี่ย
ฮะ
เปิดได้สุดทั้งบานด้วย
อืมคือเลื่อนตรงลงแล้วไม่เหลือขอบกระจก
ครับ ไม่เหลือขอบเลย
แนวของระยะพื้นที่การจัดสรรครับ ในตำแหน่งผู้ขับเองผมรู้สึกว่า มันมีมุมความโล่งแล้วก็กว้าง แต่พอมานั่งทางด้านหลังนี่คือตำแหน่งที่ผมขับมา
ใช่ แล้วณตำแหน่งนี้ คือผมปรับเบาะหน้าเนี่ยนั่งสบายสุดๆเอาไว้
ครับ
ก็ยังมีเล็กรูมที่เหลือเฟือ
เนื้อที่เบาะทางด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเกิดนั่งแล้วกว้างสบายกว่ารถ C segment
ครับ
หลายๆรุ่นนะฮะ
หลายๆรุ่น มีลูกมีหลานนี่มันนั่งขัดสมาธิตรงนี้ได้เลยเหรอ
เรื่องของความกว้างแล้วก็เนื้อที่เหนือศีรษะทำให้รถคันนี้ดูโปร่งนะครับ
ครับ อืม
มุมองศาของพนักพิงกำลังดีครับ
ครับ
ช่วงหัวเบาะเนี่ยสามารถที่จะปรับเลื่อนได้ทั้ง สามตำแหน่ง
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นจุดการออกแบบที่สำคัญมากในเรื่องของความปลอดภัย
ครับ
แล้วก็การนั่งโดยสารทางด้านของเบาะหลังนะครับ แล้วก็ลอนการออกแบบหลังคาที่มีช่วงเว้าเหนือศีรษะพอดีแล้ว
ครับ อืม
เว้าอีกทีนึงตอนช่วงนำสายตาไปจนถึงช่วงเหนือศีรษะของผู้โดยสารทางด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
ครับ
เรียกว่าทำให้ตัวรถมีความรู้สึกที่โปร่ง
ครับ
แล้วก็มุมองศาของชุดเบาะกับการวางตำแหน่งเบาะหลังมาอยู่ในช่วงเกือบจะ
อืม
ค่อมพื้นที่วางล้อทางด้านหลังแล้ว
ครับ
ก็ทำให้ได้ความกว้างแล้วก็รู้สึกสบายมากเลยนะครับ
ครับก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ Nissan Note เนี่ยทำได้เกินคาดในเรื่องของความคุ้มค่าในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานจริงๆนะครับ
ก็ในรุ่นเริ่มต้น ห้าแสนหก
ครับ
หมื่นแปดพัน บาท ผมว่าเป็นคันที่ดูได้เนื้อที่
อืม
แล้วก็การใช้งานหลาย ๆ ส่วนที่ดูหลากหลายดีนะครับ
ครับ
ส่วนในรุ่นท็อปอย่างนี้ก็จะได้เรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยกับออปชันที่เหนือกว่าใน segment นี้
ครับ
นะครับ ก็มีจุดเรื่องของคุณภาพของชุดเบาะเรื่องของวัสดุซับและวัสดุหุ้มเล็กน้อยครับที่ดูแล้วอาจจะขัดใจไปหน่อยฮะ
ครับ ครับ แต่ก็ไม่ได้อะไรมากเมื่อแลกกับสิ่งที่ได้มา ก็ถือว่ากับความคุ้มค่ากับเม็ดเงินที่จ่ายไปเนี่ย มันก็ ก็สมน้ำสมเนื้อกันอยู่
สนับสนุนโดยอะไหล่รถยนต์และผลิตภัณฑ์หล่อลื่นไอชิน
เอาละครับคุณภาคภูมิสำหรับวันนี้ที่เราเริ่มออกเดินทางจากโรงโรงแรมอีสตินนะครับ
ครับ ครับ
ถนนสาทร
ครับ
ซึ่งเส้นทางในวันนี้เราจะมุ่งหน้าไปยังอัมพวา
ครับ
ระยะทางรวมไปกลับก็ประมาณสองร้อยกว่า
สองร้อยนิดๆ
ใช่ครับ
ครับ
สำหรับช่วงแรกที่ขับในเมืองเป็นไงบ้างครับ
ช่วงแรกในเมืองนะครับ ที่ขับมาเนี่ยในเรื่องของอัตราเร่งนะครับ รู้สึกได้เลยว่าช่วงความเร็วประมาณสัก ยี่สิบถึงสี่สิบ เนี่ย การตอบสนองของเครื่องยนต์เนี่ยค่อนข้างที่จะช้าไปนิดนึงต้องรอรอบ
ครับ
ต้องกดคันเร่งค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าเมื่อความเร็วเกินกว่านั้นไปแล้วเนี่ย ถึงจะรู้สึกได้ในเรื่องของการตอบสนองที่ดีขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้ช่วงในเมืองเนี่ยรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยกระฉับกระเฉงเท่าไหร่
อืม
นะฮะในเมืองสำหรับในเมืองนะครับ
ครับในการขับขี่ถ้าเกิดคุณบอกว่าเอ๊ะอยากได้ความกระฉับกระเฉงเพิ่มมากขึ้นที่เกียร์ครับ
อืม
ซี วี ที ในชุดที่เป็นแบบ D-Logic
อ๋อ
นะครับชุดนี้เนี่ยมีโหมดสปอร์ตด้วยครับ
ครับ
ทันทีที่กดโหมดสปอร์ตมีไฟโชว์บนหน้าจอรอบเครื่องยนต์ที่ขับอยู่ความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ในช่วงระดับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นิดๆเนี่ยนะครับก็จะขยับรอบขึ้นมาอยู่ในช่วงประมาณ
ครับ
สามพันแปดร้อย เลยฮะ
ครับ
เรียกว่าขึ้นมาเกือบ สองพัน รอบนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะวิ่งหาแรงบิดสูงสุดของตัวเครื่องครับ
ครับ
การตอบสนองของเครื่องยนต์ครับเมื่ออยู่ในโหมดสปอร์ตการเติมคันเร่งเข้าไปสิ่งที่คุณจะได้ยินชัดเจนก็คือเสียงเครื่องยนต์ครับ
ครับ
แต่ตัวรถก็ยังดึงขึ้นไม่ได้แตกต่างจากใน normal mode ปกติสักเท่าไหร่นะครับส่วนของการตอบสนองของน้ำหนักพวงมาลัยถือว่าเป็นการปรับเซตให้ขับในช่วงความเร็วกลาง
ใช่ ครับ
แล้วก็ขับด้วยความเร็วระดับพอสมควรนี่
ในความเร็วเดินทาง
อยู่ในระดับใช้ได้นะฮะ
ใช่อยู่ในระดับดีเลย
ซึ่งทำถึงในช่วงที่มีการขับเดินทางไกลครับ
ครับ
เวลาที่เติมคันเร่งขึ้นไปถึง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ ก่อนจะถึง
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยก็มีเสียงเตือนทางด้านข้างดังขึ้นมา
ครับ
ค่อนข้างชัดเจนครับ จากเสียงลม
เสียงลม ครับ
ผมก็ว่าชัดไปนิดนึงครับสำหรับรถใหม่ยุคนี้นะฮะ
อืม ครับ
เรื่องของเสียงเครื่องยนต์ก็เก็บได้กลางๆครับ เสียงจากพื้นเนี่ยก็เก็บพอใช้ได้
อืม
แต่ว่าก็จะได้ยินเสียงจากหน้ายางที่มีการวิ่งบนพื้นกลิ้งขึ้นมาพอสมควรเหมือนกันครับ
ครับ
เรื่องของ น้ำหนักพวงมาลัยต่อการขับขี่ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คุณจะรู้สึกความมั่นใจครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดมันประกอบกับช่วงล่างและการตอบสนองที่ล่าช้าเกินไปก็จะลดทอนเรื่องของอรรถรสในการขับขี่ลงไปพอสมควรเลย
อืม ครับ
เป็นไงบ้างครับ พบวันนี้เดินทางมากว่า สองร้อย กิโลเมตร
สิ่งแรกนะครับที่รู้สึกว่า ความคุ้มค่า ในเรื่องของความกว้างขวางของตัวรถนะครับ แล้วก็ภายในห้องโดยสารเนี่ยที่ถือว่าเกินความคาดหมายนะครับ ในระดับราคาที่เป็นอยู่ในกลุ่มของรถอีโค car ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าประทับใจ แล้วก็เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่มี ลักษณะการใช้งานที่มีความหลากหลายในการใช้งานประจำวัน ทั้งวันทำงานแล้วก็วันหยุดนะครับ ตรงนี้ตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ แล้วก็เรื่องของระบบความปลอดภัย ระบบอำนวยความสะดวกที่ให้มา ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจมากนะครับ อาจจะมีแค่เรื่องของอัตราเร่งนะครับ เรื่องการทำงานของเบรกที่ยัง อาจจะต้องปรับปรุงหรือเซตใหม่ให้มัน ตอบสนองได้ดีกว่านี้อีกหน่อยหนึ่ง
ส่วนของผมเองมองว่ารูปลักษณ์แล้วก็ดีไซน์เนี่ยของ Nissan Note ทำให้
ครับ
ภาพของตัวรถในกลุ่มของ B segment เนี่ยดูน่าสนใจยิ่งขึ้น
อืม ครับ
ขนาดมิติตัวรถดูถึงแม้ว่าระดับราคาจะเริ่มต้น ห้าแสน กว่าบาท
ครับ
แต่มันก็ได้อารมณ์ได้ความโฉบเฉี่ยว
ใช่
ได้ขนาดพื้นที่การใช้งาน มันมีฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลายเพิ่มมากขึ้น
ครับ
แต่ว่าในเงื่อนไขของบ้านเราที่ถูกควบคุมไว้เรื่องของมลพิษขนาด ซีซี
อืม
แล้วก็ราคาเริ่มต้นที่แข่งขันในตลาดของประเทศไทย ทำให้เจ้าโน้ตที่มาจำหน่ายในประเทศไทยถูกลดทอนสมรรถนะลงไปเยอะไปนิดนึง
ครับ
สำหรับเครื่องยนต์บล็อกนี้ บนพื้นฐาน หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ที่มีรหัสเริ่มต้นเหมือนกัน
ครับ
ในฝั่งของญี่ปุ่นเองที่ได้รับรางวัลอาจจะมีโค้ดต่อท้ายด้วย ดี ดี อาร์หรือว่าเป็นเบนซินฉีด
อืม
direct พร้อม supercharge
ครับ ครับ
นั่นก็ทำให้มีความแตกต่างในแง่ของสมรรถนะพอสมควรแต่ในความคุ้มค่าของระบบที่ให้
ใช่
Safety Feature รวมถึงขนาดมิติภายในตัวรถ
ครับ
ถือว่าเป็นคันหนึ่งที่คุ้มครับสำหรับคนที่ดูแล้วก็กำลังสนใจรถในรูปแบบแล้วก็ segment นี้ฮะครับ
ขับซ่า สามสิบสี่